อุ้ย เป็น support ครับ เอส อาร์ เป็น support ครับ ไม่ใช่โปเกมอนครับ เป็น โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะที่เปิดไปสิบซอง คราวนี้ได้เวลาของนี่ครับผมบล็อกใหญ่นะครับหนึ่งบล็อกมี เอส อาร์ แน่ๆหนึ่งใบนะครับ มาดูว่า เอส อาร์ จะเป็นอะไรนะครับผมมาหวังว่านะครับ หวังว่าจะเป็นกาล่าไฟเยอร์หรือว่าเป็น เอ เอ ของตัวไหนก็ได้นะครับ ผมอยากได้ เอ เอ สักใบมาประดับจังเลยนะ คือตอนนี้แพงที่สุดที่ผมได้คือ เอส อาร์ ของไอ้นี่ครับของซาเชียนนะครับ เอส อาร์ ซาเชียนนะครับ ราคาประมาณ สองพัน สามพัน ได้นะครับ คือแพงสุดที่ผมเปิดได้แล้วนะครับ ผมก็อยากได้แพงกว่านั้นนะครับ โอเคไม่เป็นไร เรามาเปิดกันดีกว่านะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าตัวไหนแพงนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ ถ้าไม่รู้ก็ไปดูได้นะครับผม อย่างที่บอกผมจะพยายามเปิดทุกบล็อกให้นะครับ คือผมไม่ได้เก็บกล่องไว้เลยนะ <laughs> ผมเปิดแล้วผมก็แบบว่าทิ้งทิ้งกล่องทิ้งซองไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้เก็บไปเลย เปิดกันเลยดีกว่า ดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ขอการ่าไฟเยอร์อีกสักหน่อยได้ไหม เห็นเขาบอกว่าบาชาโมก็เก่งนะครับ การ่าไฟเยอร์กับบาชาโมนะฮะ ที่เก่งๆนะมีอยู่สองใบ รีดพร้อม สาม สี่ ซองแรกนะครับ เราไม่สับนะครับ เราหยิบสดเลยนะครับ ถ้าได้ เอส อาร์ เราค่อยเปิดทีหลังนะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> นะครับ ซองแรก ต่อไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ เฮ้ย ดรักทริโอครับผม จู่โจมต่อเนื่อง การ่าคาโมนิกิครับ เพเดเรียครับผม แล้วก็คิบาเนีย โห ได้ สามสี่ ตัวแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ โอ้โห มาซองแรกก็เป็น V เลยครับผม V มาตั้งแต่ซองแรกเลยนะครับ ดูธาตุหน่อยสิ ธาตุน้ำเหรอ ธาตุน้ำมีอะไรมั่งอะ ธาตุน้ำมีอะไรมั่ง ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเลยนะครับ โอเคมา เปิดดู ฟึบ โห การ่ายาโดคิงครับ เวลมันมาแล้วครับ กลัวได้ เอส อาร์ การ่ายาโดคิงจังเลย <laughs> แต่ว่าอย่ามาเลยนะ อย่ามาเลยนะ คือมันไม่ใช่ธาตุน้ำครับ มันเป็นธาตุมืดครับผม การ่ายาโดคิง ใบแรกนะครับ จริงๆไม่อยากได้นะ อยากได้เป็นสาม สามนกเทพมากกว่านะครับ แล้วก็บาชาโมอะไรเงี้ย สองที่สองครับผม ฟึบ มา ชิวรี่ คืออย่างน้อยอ่ะ มอนไม่ครบว่าผมอยากได้เทรนเนอร์ครบนะ ใน ใน ในหนึ่งกล่องที่ผมเปิดอ่ะ ซึ่งแพ็คที่แล้วอ่ะ โชคดีมากเลยมันได้ครบครับ การ่าคาโมนิกิ คิบาเนีย แล้วก็ โอ้ ธรรมดาครับ เปิดเลยแล้วกัน มิคาดูเกะครับผม ไอ้พวกนี้ได้มาหมดแล้วนะครับ จากสิบซองนะครับ ทำไมมันได้ซ้ำเยอะจังวะ มันมีกี่ใบอ่ะ มีเจ็ดสิบแบบเองครับ บล็อกนี้หนึ่งกล่องนะจะได้ครบนะ เจ็ดสิบแบบ มันต้องไปนั่งหาเพิ่มนะครับ มีแค่เจ็ดสิบแบบเท่านั้น ก็ค่อนข้างจะ rate drop สูงมากๆเลยนะครับ rate drop สูงมากๆเลยแต่ละตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะใส่ตัวไม่ดีมาเยอะแค่ไหนนะ แต่ว่ามีเจ็ดสิบแบบเท่านั้นเองนะครับ ไม่รวม เอ เอ ไม่รวม เอส อาร์ เอช อาร์ อะไรอย่างงี้นะครับ ตัวธรรมดา เจ็ดสิบ แบบ น่าจะครบอยู่นะครับ โทกินะครับ ซึรุกุ เฮเดเรียนะครับ เมสซอน แล้วก็ธรรมดาครับ ฟรึบโคคูนนะครับ อืม ตัวซ้ำๆทั้งนั้น ได้มาตั้งแต่สิบซองแรกทั้งนั้น มาฮะ เกาะหุ้มหน้าอกแห่งการ่า อุ้ย จูริเบ ตอนนี้ยังไม่เคยได้ มิมริมนี่มีแล้ว ดับโกโดนี่ยังไม่มี แล้วก็ ขอบฟอยมาอย่างนี้ แรครับผม โอเค เปิดได้ ลูลาโอจู่โจมต่อเนื่องครับผม โอเค ตัวนี้คนใช้หรือเปล่า แต่ตัวธรรมดาไม่น่าใช้นะ ผมว่าเขาน่าจะใช้เป็นไอ้พวกนี้มากกว่า เอ่อ เป็น V Max V อะไรเงี้ย ตัวธรรมดาอาจจะไม่ใช้มั้ง มิคารุเกะ อาบูเน็ก เฮ้ย เมโนคุระเกะ โคโรโมริ ไหนพวกนี้ไม่เคยได้เลยนะฮะ แรครับผม เป็นท่าน้ำ อะไรอะ อินเทเรียนนะครับผม โอเค ได้อินเทเรียนมาก็โอเคครับผม อินเทเรียนเป็นฟอยล์นะฮะ ฟอยล์นี่มีกี่ใบเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะ มันบอกไหม คือปกติอะแพ็คแรกๆมันบอกหมดเลยนะว่า rate เท่าไหร่ มีกี่ใบกี่ใบอะโอเคมาซองที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะ คูราระ โอ้โห น่ารักจังเลย ได้เทรนเนอร์อีกใบละ ฟูชิเดะ บิบริม วาซิบอน วาชิบอนนะครับ แล้วก็การ์ดธรรมดาครับ เทบริมครับผม โอเค เมื่อกี้เห็นชื่อการ์ดกันไหม คือแบบว่ามันค่อนข้างจะซูมๆนิดนึงอะ ฮึบ เพโรริม มีแล้วนะ ดาคุมะ ดาคุมะนี่ยังไม่มีนะ ปกติเราได้หมีสีชมพูนี้เป็นหมีสีเทาครับ แลนเทิร์น แลนเทิร์น แล้วก็ เดลิเบิร์ดครับผม เดลิเบิร์ด แล้วก็การ์ดธรรมดาครับ โทคิครับผม โอเค มาต่อกันเลยดีกว่าครับผม ได้อะไรครับ ดรักทิโอครับ ทันเดิล กันเทิล กันเทิล โคโรโมริ เมโนคุราเกะ แล้วก็ อุ้ย บริมออนแบบฟอยล์ครับผม น้องเป็นแบบฟอยล์ด้วย โอเค ได้ฟอยล์มาแล้วนะครับ ฟึบ มาครับ คุราระครับผม เมราว่า อันนี้ยังไม่เคยได้ ชอนชีเนี่ยก็ยังนะ นาเกสึกิทารุ อันนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ คือตัวไหน ไอตัวเขียวๆนี่ปะเนี่ย ลูกๆนี่ปะน่าใช่นะ ไม่น่าใช่ลิงนี่นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อันนี้เป็น อุ้ย อันนี้เป็น เอส อาร์ ครับ <laughs> อันนี้เป็น เอส อาร์ ครับ เก็บไว้ก่อนครับ เอส อาร์ ออกไวอีกแล้วนะ เอส อาร์ ออกไวอีกแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนเลย มา ไปอันอื่นดีกว่าครับ มา เอนโดล่า การาเดซิมัสึ วีก้านะครับ ตัวนี้ไม่เคยมีครับ แล้วก็ แตรเสียงสะท้อนนะครับผม โอเค มา ซองถัดไปเราไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะมา โคโคโรโมริ ดิกด้า เมราวาไมโตชาร์ตนะครับเพรพพลัมเพพพลับนะครับเดนคิดนะครับแล้วก็เป็นแรครับผม เชมินนุ้ยไอตัวนี้ยังไม่เคยมีครับหมาพืชเหรอ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่พืชหรอกแต่ไม่ใช่สีเขียวครับ อันนี้ไม่มีนะไม่เคยเห็นหน้าฟึบ ซูรุชิคิน วอลเกิลเนาะตัวนี้ชื่อวอลเกิลเหรอโอเค เฮราคอส ซูรุกุแล้วก็เป็นโคคูนครับผม V ออกมาใบเดียวเองนะ V แล้วก็ เอส อาร์ เลยนะ V Max กับ V ตัวอื่นยังไม่มานะครับฟรึบบูเรน วอลเกิล กาล่าคาโมเนกิครับเมซอนเรียกเรื่อยๆแล้วก็เป็นไดทรีฮิลนะครับผมเป็นอ่าเป็นสเตเดียม ความเชื่อมั่นของคาริน เมซอนดิกด้าครับขุดดูครับ วีก้าครับเหล็กในพิษแล้วก็อุ้ยขอบดำมาแล้วครับ เป็น อาร์ อาร์ ครับผมสีอย่างนี้กาล่าทันเดอร์แน่เลย แน่นอนครับผมกาล่าทันเดอร์ครับผมท่าต่อสู้นะครับอู้ วี Max กาล่าทันเดอร์มาแล้วนะครับผมโอเคเราขาดแค่ฟรีเซอร์นะครับกาล่าฟรีเซอร์ไฟเยอร์เราได้มาจากแพ็คที่แล้วแหละนะ โอเคเราขาดฟรีเซอร์แล้วก็บาชาโมผมก็อยากได้นะจริงๆแล้วมา ผมอยากเปิดกล่องหนึ่งก็ได้ เอส อาร์ สองใบมั้งวะไม่เคยได้เลย แตรเสียงสะท้อนนะฮะโยเทอรี่ไอตัวนี้ยังไม่เคยได้นะ เพปพัฟ บีเดิลแล้วก็การธรรมดาครับเพนโดราครับผมโอเค ไปต่อแบบรัวๆไปต่อเลยครับฟรึบเดเดียบริบริมการ่าเดซึบาสึ แลนเทิร์นแล้วก็ขอบดำมาครับ ขอบดำมาครับดูท่าหน่อยครับไปดูดูแรก่อนนะครับ อาร์ อาร์ ครับผม เป็นธาตุไฟจะเป็นใครเป็นไม่ได้ต้องบาชาโมสิครับผมนี่ บาชาโมวีครับผมอย่างสวยอ่ะบาชาโมวีครับผมวีมาสามใบแล้วนะครับผม นกมาหนึ่งนะครับคือไอเนี่ยมันมีไอตัวนี้อยู่ในนี้ป่ะมันยังไม่แน่ใจนะ ในบล็อกเนี่ยผมไม่ได้เปิดดูว่าในบล็อกมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดเสร็จเดี๋ยวค่อยไปดู เจ็ดสิบใบในกล่องเนี่ยผมว่ามันแค่ไม่รวม เอส อาร์ ครับอันนี้ไม่เคยได้ครับกีไกอาร์ต ฟูชิเดะครับ เดลิเบิร์ดครับ ดันโกโร่ครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นของคารินนะครับผมโอเคแต่ความเชื่อมั่นของคารินอาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพวกจู่โจมครั้งเดียวเห็นเขาบอกว่า มันไม่เก่งเท่าจู่โจมต่อเนื่องครับมันไม่ค่อยเป็นที่นิยม อะไรอ่ะการ่าเนกิคันเนงิกะไนโอ้ตัวนี้ร่างสองครับอุนกามอส การ่าคาโมเนกิเออไอ้ร่างของอุนกามอสร่างหนึ่งร่างสองอ่ะเหมือนจะยังไม่มีเลยหรือเปล่า แล้วก็ วาชิมอนแล้วก็เฮ้ย VMAX มาแล้วครับ VMAX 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 ธาตุสายฟ้า พันจิดากอนดีครับ รออะไรอ่ะ <laughs> ได้พันจิดากอน V มาจากไอ้ไอ้บล็อกไอ้สิบสองที่แล้วครับ VMAX อยู่นี่ครับ <laughs> โอ้ VMAX ใบแรกเป็นพันจิดากอนนะครับ โอ้อย่างสิงเลยเด้อแต่ว่า VMAX ไอ้พวกนกสามตัวมันไม่มีนะครับ VMAX ไม่รู้มีตัวไหนบ้างนะครับ VMAX อีกตัวที่อยากได้คือบาชาโมครับอ่ะ มาชาเมฮาเดอร์ครับอุนกามอส โคโรโมริ จูริเน แล้วก็ เฮ้ยดำมาติดกัน นี่ดำธาตุมืดครับ เป็นอะไรอ่ะ โอ้ VMAX มาสองซองติดครับ VMAX ตัวสุดท้ายเป็นฟรึบ การ่ายาโดคิงครับผม ยาโดคิง มาทั้ง V ทั้ง VMAX แล้ว ฉะนั้น เอส อาร์ มันต้องไม่ใช่มึงนะนะ <laughs> การ่ายาโดคิงครับผม โอ้ยอดได้บาชาโมเลย อาจจะได้หลุด rate VMAX สามซอง เอ้ยสามใบก็ได้ครับไม่ไปรู้นะครับ จิเมเลียนนะครับ ฟูชิเดะครับ การ่าเดซึมัสึ ตอนนี้เรายังขาด V อยู่อีก หนึ่ง สอง สาม มันขาดอีกประมาณใบสองใบนะ เฮเดเรียครับ แล้วก็มูเรนครับผม โอเค ตอนนี้เหลือประมาณเกือบเกือบสิบซองนะฮะ เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะอยู่ จิเมเลียนครับ ดาคุเดะ ดาคุมะ ดาคุมะ คิบาเนีย อุ้ย เซงกูด สวยจัง แล้วก็โคมไฟต้อนรับครับผม คือเรายังได้ไม่ครบอีกเหรอ เจ็ดสิบใบเนี่ย คือเปิดมาเกือบหมดบล็อกแล้วยังไม่ครบเลย แสดงว่ามันซ้ำเยอะครับ มันซ้ำเยอะมาก อันนี้อะไรอะ เทบริม ร่างสองเหรอ เฮราคอส นาเกสึกิทารุ เมลาวา อ๋อ อันนี้คือร่างของไออุนกามอส ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นแรธรรมดาครับ อูลาโอจู่โจมครั้งเดียวครับผม อ่า เราได้จู่โจมต่อเนื่องมาแล้วป่ะ นี่ได้เป็นจู่โจมครั้งเดียวที่เป็นแรครับผม นี่ นี่ไง อันนี้คือจู่โจมต่อเนื่องเป็นธาตุน้ำ ครั้งเดียวเป็นธาตุมืดครับผม อ่า โอเค โอเค ไดเทฮิล เดดี้เบิร์ดครับ ดาคุมะครับ เมลาวาครับ แล้วก็โวโทลอสแลครับผม ไอ้นี่เหมือนได้แล้วแต่ไม่แลหรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกันครับ ฟึบ เดเดีย เออ ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ ไอ้นี่ร่างสองก็ยังไม่มานะ ทันเทิลนะครับ ป้องกันตัวครับ จูริเนระเบิดเมล็ดพืชครับ แล้วก็การธรรมดาครับ โคโคโรโมริครับผม ได้มาแล้วนะครับ โคโคโรโมริได้บ่อยแล้วนะฮะ โอเค เหลือไม่กี่ซองแล้วนะครับ อุ้ย หลุดมือ ซาเมฮาเดอร์ครับ อันนี้ได้แล้ว ซึรุกุครับ มาเกสึเกรุ เซงกูด เซงกูดคือกรงเล็บลมกดครับ แล้วก็ อู้ วีมาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เอช อาร์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มี เอช อาร์ แล้วอันนี้ <laughs> เอส อาร์ กับ เอช อาร์ มาในซองเดียวกัน คุ้มแล้ว ตัวอะไรไม่รู้อะแต่คุ้มแล้ว เอช อาร์ กับ เอส อาร์ มาครับผม เฮ้ย <laughs> ซองนี้หลุด ไอ้แพ็คนี้หลุดเลทครับผมแพ็คนี้คุ้ม คุ้มจัดจัดคุ้มจริง อุ้ยมาลุ้นกันครับ เราลุ้น เอส อาร์ ก่อนเราค่อย เอช อาร์ ไหม แต่ เอส อาร์ มันมีโอกาสได้เป็น อี เอ ครับ เอช อาร์ มันจะไม่ใช่ อี เอ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาซองนี้กัน เมื่อกี้เผลอเปิดหลังกล้องไปเลย ไม่ได้เปิดซองนะ ไม่ได้เปิดการ์ดนะ การ่าในไนท์ครับ บีเดิลครับ ทันเทิลครับ วาชิบอนครับ ได้อะไรหลังจากนี้คือเฉยๆแล้วครับ ซูรุจิคินครับ ได้มาแล้วครับ ใบนี้ มา เหลืออีกทั้งหมดสี่ซองครับ สี่ซองนี้ต้องมี V หนึ่งใบนะฮึบ เพโรริมครับ เนโงคุราเกะครับ ซอนซีครับ วีก้าครับ สเปียร์ อุ้ย สเปียร์แรครับผม สวยมาก สเปียร์ครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ สเปียร์ ฮึบ เดเดียครับ คิบาเนียครับ พรึบพับครับ โยเทอรี่ครับ แล้วก็การธรรมดาครับ กีไกอาร์ตครับผม โอเค โอ้ย อันหลังอ่ะ กระจอกเลยอ่ะ เจออันนี้เข้าไปอ่ะ เจออันนี้เข้าไปอ่ะ อันหลังกระจอกหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย โคคุคุราเกะครับ การาเดซึมาสึ ฮามูเนะ มีเดิล แล้วก็ อ่ะ วีมาครับ วีมาแน่นอนครับ วีเป็นตัวอะไรครับ การาไฟเยอร์ อุ้ย อย่างคุ้มมาแพงเนี้ย ได้การาไฟเยอร์มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห สุดจัด สุดจริง สุดจริง แพงเนี้ยสุดจริง นะครับ แต่มันไม่ได้ เอช อาร์ แน่ๆแหละ เอ้ย มันไม่ได้ อี เอ แน่ๆแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้คุ้มแล้วครับ คุ้มแล้วครับ ผมเปิดหลัง ผมแกะหลังกล้องอีกอะ <laughs> มา ซองสุดท้ายครับ โคคุคุราเกะครับ นิกด้าครับ โยเทอรี่ครับ ซึรุกุ แล้วก็การธรรมดาครับ ซูรี่ครับผม โอเค มา เรามาลุ้นดีกว่าว่า เอส อาร์ เราจะเป็นอะไรครับผม เอส อาร์ เราจะเป็นอะไรนะฮะ เรามาดูธาตุกันก่อนดีกว่านะ ดูธาตุกันก่อนดีกว่า อุ้ย เป็น support ครับ เอส อาร์ เป็น support ครับ ไม่ใช่โปเกมอนครับ เป็นฟลุปเซเวอรี่ครับผม แพงเปล่าไม่รู้นะ แพงไหมไม่รู้ครับ แต่ว่าเป็น เป็นเทรนเนอร์ที่ผมค่อนข้างชอบนะ ผมอ่านกัน จั่วการ์ดสามใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา หลังจากนั้นให้การ์ดฝ่ายตรงข้าม ให้ฝ่ายตรงข้ามทิ้งโปเกมอนที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจนกว่าโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามเองเหลือสามตัว อู้ก็ก็ได้อยู่นะ เป็นการผ่านโปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะ ก็ดีอยู่นะ โอ้แล้วได้จั่วด้วยนะ คือดีอ่ะ คือใบนี้ดีเลยอ่ะ โอ้ my god มา เรามาดู เอช อาร์ กันดีกว่าครับ เอช อาร์ เราจะเป็นอะไร เอช อาร์ เอช อาร์ เอช อาร์ สายฟ้าครับ อย่านะ อย่านะ ฟึบ โอ้ เอช อาร์ พัดจีดากอน โอ้ ไม่เกี่ยวกับนกเลยอะไม่เกี่ยวกับนกสามตัวที่อยากได้เลยอะแต่ก็ ก็ยังดีครับผม เอช อาร์ พัดจิดากอนนะครับผม พัดจิรากอน โอ้ย เอช อาร์ ใบแรกนะครับ เอช อาร์ ใบแรกนะครับ มาพร้อม เอส อาร์ เลยนะครับโอ้แพ็คนี้ก็ไม่ได้ ราคาขายเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าความคุ้มค่าที่มันได้สองใบเนี่ย มันโอเคครับ จะไปขายจริงๆผมว่ามันไม่ได้ราคาหรอกครับ ไป search ดูก็ได้ครับ search ราคาดูก็ได้ เอช อาร์ พัดจิรากอนกับ เอส อาร์ ซูรี่นะครับ มา โอเค วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โคตรคุ้มค่า คุ้มราคาเลยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย